เมื่อนายทหารได้ถูกส่งตัวไปดูแลความปลอดภัยให้กับกษัตริย์องค์ก่อนของเยอรมันเขาได้ตกหลุมรักมิเอกะหญิงสาวชาวยูที่ปลอมตัวมาเป็นสาวใช้เขาจะทําอย่างไรเมื่อต้องเลือกระหว่างทําเพื่อชาติหรือคนที่เขารักจอห์นฮับสตูดิโอขอนําท่านเข้าสู่คืนโหดเป็ดน้อยพยองเหียมในหนังเรื่อง The Exception ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้จอห์นด้วยนะครับเปิดเรื่องมาในคืนนี้แบรนด์ก็ฝันหลายถึงสงครามที่เขาเคยไปร่วมหลบภาพสาวน้อยผู้น่ารักที่ต้องตายยังติดตาเขามาจนถึงทุกวันนี้ และสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็บพบว่าเป็ดน้อยเดลิเวอรี่นั้นได้แต่งตัวเตรียมกลับบ้านแล้วซึ่งนั่นทําให้แบรนด์รู้สึกโดดเดี่ยวมากโดยความที่ไม่อยากอยู่คนเดียวเขาจึงขอให้เธออยู่ค้างคืนกับเขาแต่เธอกลับปฏิเสธโดยความที่แบรนด์นั้นบาดเจ็บจากสงครามร่างกายยังไม่ฟื้นตัวดีบวกกับเขามีพฤติกรรมที่ทําร้ายเพื่อนทหารที่ไปรบด้วยกันเนื่องจากเพื่อนทหารต้องทําตามคําสั่งเบื้องบนให้สังหารชาวยูที่เป็นเด็กและผู้หญิงทั้งหมดหลังจากสารทหารให้อภัยแบรนด์แล้วเขาก็ได้ถูกมอบหมายให้ไปอารักขาไคเซอร์ ซึ่งแบรนก็ไม่ค่อยพอใจนักที่ได้รับงานเบาๆแบบนี้เพราะเขาชอบที่จะออกไปรบมากกว่าพอไปถึงคาร์ลฮา์ดของไคเซอร์แบรนก็ได้แนะนําตัวกับซิการองค์ขลักประจําตัวของไคเซอร์ในขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันมีเอกาก็ได้รีบวิ่งมาแอบฟังด้วยความตั้งใจทางด้านเจ้าหญิงเฮอร์ไม์ภรรยาของไคเซอร์ก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ฮิวเลอร์หัวหน้าหน่วยเอเอดได้ส่งคนมาอารักขาเพราะเธอหวังอย่างยิ่งว่าไคเซอร์จะได้กลับไปเบอร์ลินเพื่อขึ้นของราชอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าไคเซอร์นั้นไม่ค่อยไว้ใจกลุ S ทาไรจากนั้นแบรนดก็ได้ย้ายเข้าของไปตั้งฐานทัพอยู่ไม่ไกลจากคลาลือหาดของไคเซอร์แล้วดีเทสนักสืบที่ทํางานในหน่วย s s ก็ได้แวะมาหาแบรนด์เพื่อเตือนเขาเรื่องสายลับอังกฤษ2คนที่ได้แอบแฝงตัวเข้ามาอยู่ในเมืองนี้เนื่องจากทีมของสายสืบได้จับสัญญาณวิทยุของอังกฤษได้แต่ก็ยังไม่สามารถระบุพิกัดได้เพราะมีเครื่องจับสัญญาณแค่ตัวเดียวคาดว่าเร็วๆนี้คงได้พิกัดถ้าเครื่องจับสัญญาณอีกเครื่องมาช่วยและสายสืบยังสั่งให้แบรนคอยจับตาดูพฤติกรรมของไคเซอร์ว่า เขามีท่าทีต่อต้านนาซีหรือไม่โดยความที่เอมิกะช่างพูดช่างเจรจาทําให้ไคเซอร์ปลดปรานเธอเป็นพิเศษและไม่ว่าแม้แต่คําเดียวถึงแม้ว่าเธอจะทาอะไรผิดผิดถูกๆหลายอย่างไคเซอร์ <Kaiser S 2> ก็ได้สั่งให้เอมิกะไปบอกให้แบรนด์มาร่วมทานอาหารเย็นด้วยกันซึ่งเอมิกะก็เข้าไปบอกถึงในห้องดูเหมือนว่าทั้งสองจะใจตรงกันแบรนด์ brand ได้สั่งให้มิเอกะถอดเสือ้อแล้วจากนั้นทั้งสองก็ดดื้อดืดดืด่มกันแต่ยังไม่ทันถึงไหนแบรนด์ก็เกิดเจ็บแผลเขาจึงต้องหยุดกลางคันทําให้เอมิกะเดินออกมาจาก ห้องของแบนด้วยความอารมณ์เสียพอแบนมาถึงคฤหาสน์ของไคเซอร์ชิกาก็ได้บอกกับแบนถึงข้อห้ามทำและเรื่องที่ห้ามพูดในระหว่างที่ร่วมทานอาหารแต่การร่วมทานอาหารก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะแบนดันไปพูดถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ไคเซอร์เคยไปรบและแพ้สมัยที่เขายังครองราชอยู่เขาก็เลยโมโหทุบโต๊ะก่อนที่จะตัดพอแล้วลุกเดินออกจากโต๊ะอาหารเลยทําให้วงแตกต่างคนต่างต้องแยกย,ย้ายแบนกลับมาถึงห้องก็ต้องตกใจพอเขาเจอมิเอการอเขาอยู่แล้วเธอสั่งให แบรนด์ถอดเสื้อผ้าเผยให้เห็นไส้เดือนพยองเดทที่พร้อมจะผด็จิกของแบรนด์และมิเอกะก็จัดการไส้เดือนพยองเดทด้วยลีลาที่ร่าร้อนของเธอจนอยู่หมัดน,นี่มันคืนโหดเป็ดน้อยพยองเหียมชัดๆหลังจากเสร็จภารกิจแบรนด์ Brand ก็ได้ขอให้เธออยู่ค้างคืนกับเขาแต่เธอก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินออกไปทันทีเช้าวันต่อมาโดยความที่ตอนนี้สายสืบอย่างระบุที่อยู่ของสายลับอังกฤษไม่ได้เลยสั่งให้แบรนด์นนั้นย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของไคเซอร์เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกลอบสังหารจากนั้นไคเซอร์ก็ไป ให้อาหารเป็ดแล้วมิเอกะก็ได้อออาหารเป็ดมาเพิ่มให้ไขเซอร์ซึ่งไขเซอร์ก็ได้ชวนมิเอกะคุยและให้อาหารเป็ดไปด้วยกันในทันใดน,นั้นแบนก็มาถึงพอดีไข่เซอร์ก็เลยให้เธอพาแบนไปดูห้องพักซึ่งก็ทําให้ทั้งสองได้มีโอกาสคุยกันแต่มิเอกะก็เตือนแบนว่าการที่สาวใช้แอบจัดนัดกระชับม,มิตรกับนายทหารเป็นสิ่งที่ผิดแต่ห้องของเธออยู่ตรงข้ามบันไดห้องสุดท้ายขวามือนะแบนที่ได้ฟังก็ยิ้มกรุ้มกลิ่มมิเอกะเธอมันร้ายจากนั้นแบนก,ก็ได้ไปพบสายสืบที่หน้าคาลาาก็ มิเอกะตามเป็นมันแต่ด้วยความที่แบรนดนั้นห่วงก็เลยเตือนสายสืบว่าเรื่องชู้สาวเป็นสิ่งที่ต้องห้ามก่อนที่เขาจะเดินจากไปเพื่อตามหามิเอกะแล้วแบรนดก็บังเอิญไปเจอกับไคเซอร์ที่กําลังพาฟื้นอยู่ในป่าไม่ไกลแบรนดก็เลยอ้างว่าเขามาแถวนี้เพราะเป็นห่วงไคเซอร์ซึ่งไคเซอร์ก็รู้สึกดีที่มีคนคอยห่วงใยเขาทางด้านมิเอกะก็ได้ไปจ่ายตลาดซื้อของโสเธอก็แวะพบกับชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นสายลับอังกฤษใช่แล้วมิเอกะได้สูญเสียสามีกับลูกก็เพราะทหารของนาซีเธอจึงอาสามาเป็น สายรับให้กับอังกฤษเพื่อแก้แค้นหลังจากเธอได้อัปเดตสถานการณ์ในคาลึอฮาร์ให้ใชายคนนั้นฟังเรียบร้อยแล้วมีเอกะก็รีบเดินทางกลับไปที่คาลึอฮาด์พอกลับมาถึงห้องมีเอกะก็รีบเอาปืนและวิทยุสื่อสารไปซ่อนทันใดนั้นหัวหน้าแม่บ้านก็กดกิ่งเรียกมีเอกะก็ต้องไปและเธอก็บังเอิญเจอกับแบรนด์ที่มารอเธออยู่หน้าห้องซึ่งเขาต้องการมาเตือนเธอว่าถ้าสายสื่อเพื่อนของเขามายุ่งเมื่อไหร่ให้บอกเขาจะจัดการให้ซึ่งมีเอกะก็พอจะมองออกว่าแบรนดนั้นหึงไม่อยากให้ใชายอื่นมายุ่งกัับเธอหลงจาากทาน หาเซนแบรนด์ไคเซอร์ Brand, และซิกาดก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์กับของสะสมของไคเซอร์จากนั้นซิกาดก็ได้พาแบรนด์ไปดูชุดราชการที่ไคเซอร์สะสมซิกาดก็ได้ถามถึงเรื่องความคื่อหน้าการตามตัวสายรับอังกฤษซึ่งแบรนด์ก็บอกว่าตอนนี้กําลังรอเครื่องจับสัญญ,ญาณอีกตัวซึ่งในขณะที่คุยกันนั้นมิเอกะก็อยู่ด้วยและได้ยินข้อมูลทุกอย่างทางด้านของทีมสายสืบก็ได้เครื่องจับสัญญ,ญาณอีกตัวมาแล้วและกําลังเล่งหาพิกัดในเวลาเดียวกันแบรนด์ Brand ก็ไปรอออมเกกกะทที่ห้้้งงแลวัั็จบน อย่างดูดดื่มแล้วสุดท้ายก็ดื้อดืด้อด,ดื่มกันหลังจากเสร็จภารกิจทั้งสองก็นอนคุยกันจนแบนเผอหลับไปและเขาสะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันร้ายโดยความที่มเมกะอยากรู้ก็เลยถามเรื่องความฝันซึ่งแบนก็ได้เล่าว่าเขาไม่อาจช่วยเด็กหญิงคนนั้นได้ในสงครามซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังเสียใจอยู่มีเอกะได้รูปไปที่แผลของแบนแล้วก็ถามว่าเพราะบาดแผลนี้เลยทําให้คุณถูกส่งมาที่นี่แทนที่จะไปเป็นทหารประจําการด่านหน้าใช่ไหมซึ่งแบนก็ตอบว่าการมาประจําการที่นี่ไม่ได้แย่เสมอไปเพราะ ว่าเขาได้เจอกับมิเอกะนี่อาจจะถูกลิขิดไว้แล้วก็ได้มิเอกะก็ได้เปิดเผยกับแบนไวแท้จริงแล้วเธอเป็นชาวอยู่ซึ่งแบนก็ไม่ได้ประหลาดใจและบอกว่าเขาไม่สนใจว่ามิเอกะจะเป็นอะไรเพราะเขารักเธอแบนก็เตือนมิเอกะว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครอีกเป็นอันขาดเช้าวันต่อมาแบนก็รีบแต่งตัวเพื่อไปพบกับสายสืบและก็ไม่ลืมที่จะหยิบซองบุหรี่บนโต๊ะหัวนอนไปด้วยแต่ก็ต้องแปลกใจเพราะว่าซองบุหรี่มีคราบขมเหลาดินปืนติดมาด้วยแต่เขาก็ได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้คนเดียวสายสืบ สั่งให้แบรนด์เอาลิสต์รายชื่อของคนในบ้านมาทั้งหมดและห้ามบอกเรื่องนี้เด็ดขาดว่าจะมีการเข้าค้นคล้อหาดของไคเซอร์ก่อนที่ฮิลเลอร์จะเดินทางมาพบไคเซอร์เพื่อความปลอดภัยทั้งด้านของภรรยาไคเซอร์ก็ตื่นเต้นดีใจเพราะได้รับโทรเลขมาว่าฮิลเลอร์จะเดินทางมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องข้อตกลงเพราะเธอหวังที่จะให้สามีกลับไปของล้านอีกครั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวเยอรมันโดยมีนานซีคอยสนับสน,นุนจากนั้นแบรนด์ก็ได้แอบกระซิบบอกกับซิกาดว่าสายสืบจะมาคนที่นนีี่่เร็วๆ้อน ที่ฮิลเลอร์จะมาแต่แบนก็ย้ำว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดวันต่อมาก็ได้มีทหารมากมายเข้ามาค้นในคลหงหา์ซึ่งนั่นก็ทําให้คไครเซอร์ไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถทําอะไรได้เขาเลยไปให้อาหารเป็ดเพื่อขายเครียดพวกทหารก็ค้นจนทั่วก็ไม่เจออะไรผิดปกตินั่นเป็นเพราะว่าแบนเป็นคนเข้าไปค้นในห้องของมิเอกะเองแต่แบนก็ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับมิเอกะแต่อย่างใดมิเอกะเข้าใจว่าปืนที่เธอซ่อนไว้ไม่มีใครเห็นก็เลยโล่องอกและรีบกลับไปบอกเพื่อนสายลับเรื่องการมาของฮิลเลอร์และ เธอก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะลงมือฆ่าฮิวเลอร์แล้วในขณะที่ทั้งสองคุยกันหารู้ไม่ว่าแบรนด์กำลังแอบดูอยู่ในคืนนี้ทางสายลับก็สามารถระบุพิกัดของสายลับอังกฤษได้แล้วและก็บุกไปจับทันทีทําให้มิเอกะเหลือตัวคนเดียวที่จะต้องทําภารกิจนี้ทางด้านของมิเอกะก็ได้ไปหาแบรนด์ที่ห้องแล้วทั้งสองก็ดื้อๆด,ดื่มกันจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเพราะนี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่มิเอกะจะได้อยู่กับแบรนด์แบรนด์ก็ได้เอ่ยปากขอมิเอกะแต่งงานซึ่งมิเอกะก็เงียบไม่ตอบพร้อมกับบอกว่า แอน,นไม่มีทางที่จะปกป้องเธอได้ทันใดนั้นก็มีคนมาเข้าประตูในที่สุดทั้งสองก็ถูกภรรยาของไคเซอร์จับได้เรื่องนี้ก็เลยเดือดร้อนไปถึงไคเซอร์ที่จะต้องมาเคลียร์ซึ่งไคเซอร์ก็ใจดีมากไม่เอาผิดทั้งสองและเตือนว่าคราวหน้าอย่าให้โดนจับได้อีกละ่และและแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่ฮิวเลอร์จะเดินทางมาถึงทุกคนในคาร์ลฮาดตื่นเต้นมากๆโดยเฉพาะภรรยาของไคเซอร์เธอเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเป๊ะแล้วทุคกคนก็ออกมาต้อนรับที่หน้าบ้านและภรรยาของไคเซอร์ก็ได้กล่่าาาววต้อออนนรรับฮิเเล์ยงงป็ท หลังจากต้อนรับเสร็จแบนก็ได้ลางมิเอกะไปคุยส่วนตัวและบอกว่าเพื่อนสายลับของเธอได้ถูกจับไปแล้วไม่นานก็จะสาวมาถึงตัวมิเอกะแบนจึงได้แนะนำให้เธอหนีไปตอนที่ยังมีโอกาสใช่แล้วถึงแม้แบนจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่เขาก็ยังรักและอยากปกป้องเธอถึงแม้นี่จะเป็นการทรยศประเทศก็ตามแต่มิเอกะก็ยืนยันว่าจะฆ่าฮิวเลอร์ให้ได้ซึ่งแบนก็ลำบากใจมาเพราะต่างคนต่างก็มีอุดมการณ์ของตัวเองในขณะที่ฮิวเลอร์กำลังจะดือด้อดๆดืดด่มกับเป็ดน้อยในห้องรับรองภรรยาไค เธอก็ได้เอาเงินก้อนหนึ่งมาให้กับเขาเพื่อเป็นของขวัญซึ่งเธอก็คาดหวังว่าจะได้ใจฮิวเลอร์ให้ช่วยไคเซอร์มาของราชอีกครั้งหลังจากเจรจา,ากันจบไคเซอร์กับภรรยาก็ดีใจที่ทางนาซีได้ยื่นข้อเสนอให้กลับไปของราชที่เบอร์ลินซึ่งหารู้ไม่ว่ามันเป็นเพียงคําโกหกเพื่อทําให้พวกเขาตายใจสก,กาดก็ได้แสดงความยินดีกับเจ้านายของตนหลังจากนั้นพวกเขาก็ดินเนอร์เลี้ยงฉลองกันก่อนที่จะส่งฮิวเลอร์ขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับดูเหมือนว่ามีเอากาจะไม่มีโอกาสลงมือเลยเธอก็เลยต้องเลิกล้ม แล้วแบรนก็ได้บอกความจริงกับซิกาดว่าข้อเสนอของฮิลเลอร์นั้นเป็นกลลวงเขาหวังว่าซิกาดจะสามารถหาทางปกป้องไคเซอร์ได้ในฐานะองคลักษ์ซึ่งซิกาดก็ทราบซึ่งอย่างมากในความหวังดีของแบรนทางด้านของมิเอกะก็ได้เก็บข้าวของเตรียมหนีซึ่งก่อนที่เธอจะหนีไปเธอก็ได้บอกความจริงกับคเซอร์เรื่องที่เธอเป็นสายลับอังกฤษและเธอก็ได้บอกข้อเสนอที่อังกฤษจะให้ที่ลี้ภัยกับไคเซอร์หลังจากจบสงครามซึ่งอังกฤษก็จะให้ไคเซอร์ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เหมือนเดิมแต่ยังไม่ทันได้ตกลงอะไรไค์ก็เซอร์ ม,มีเอกะก็ร้องเรียกให้คนมาช่วยซึ่งแบนก็ตกใจที่มีเอกะยังไม่หนีไปสักพักก็มีโทรศัพท์จากสายสืบแจ้งมาว่าตอนนี้สายสืบผู้หญิงได้แอบแฝงตัวอยู่ในคลังหาดให้แบน์รีบจับตัวเธอไว้เมื่อเป็นเช่นนั้นมีเอกะก็เล่นกระบอกปืนไปที่แบนแบนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเขาจะช่วยเธอเองจากนั้นแบน์ก็สั่งการให้ทหารปิดคลังหาดหลังจากที่มเอกะหนีออกไปแล้วเขาก็ได้พาไคเซอร์ไปที่โรงพยาบาลซึ่งแบนก็ห้ามไม่ให้ภรรยาไคเซอร์ไปด้วยและบอกให้เธอรออยู่ทบ้านานนนจกั ก็ขับรถออกไปแลแวแรับมิเอกะกลางทางแต่ทว่าตรงหน้าประตูทางออกก็เจอกับสายสืบเฝ้าอยู่สายสืบก็ต้องการจะขนรถทีแบนขับมาแบนก็เลยตัดสินใจยิงสายสืบและทหารอีกสองนายทิ้งและโบยให้เป็นความผิดว่าสายรับอังกฤษเป็นคนทําก่อนที่จะหนีไปเพราะว่ามันไม่มีพยานในที่เกิดเหตุเลยทางด้านของมิเอกะก็คิดว่าจะถูกจับได้เลยเตรียมตัวจะกลืนซยาไหนแต่ก็ยังดีที่ไม่ได้กลืนเพราะเหตุการณ์มันสงบลงก่อนเธอจึงคายมันออกมาแล้วไขเซอร์ก็มองมิเอกะด้วยความเห็นใจ จากนั้นแบนก็จอดรถให้มิเอกะลงและแบนก็ได้ขอมิเอกะแต่งงานซึ่งเธอก็ตอบตกลงพร้อมกับทิ้งท้ายว่าหลังสงครามจบให้ตามหาเธอแล้วมิเอกะก็วิ่งเข้าป่าไปหลังจากนั้นแบนก็กลับไปทํางานในออฟฟิศทหารและแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รับพัสดุเป็นหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งแบนก็จําได้ว่าเป็นของมิเอกะเขาดีใจมากเพราะนั่นหมายความว่าเธอสบายดีแบนก็ได้ส่งข่าวนี้ไปบอกกับไคเซอร์ว่ามิเอกะปลอดภัยดีตอนนี้ไคเซอร์ก็ใช้ชีวิตหลังกเกษียณที่คฤลาสน์ดของเขาซึ่ง ก่อนหน้านี้ไคเซอร์ได้ไปฏิเสธข้อเสนอทั้งของนาซีและอังกฤษเพราะเขาอยากจะพักและใช้เวลาอยู่กับภรรยาในบ้านปลายชีวิตของเขาทางด้านของมิเอกะก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและได้ตั้งท้องลูกชายของแบรนด์แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ